มามาเดี๋ยวเป็นเจ้าให้มื้อนี้
โอ้ยเจ้าเนี่ย
อืมเปลี่ยนเจนะ
บ่เป็นดอกเจ้าเงินบ่มีหมือบางนี้เด้แต่บักบางมันไปใส่
บ่มืดบ่เจ้าบังไฟบ่
บักบางมันอย่ามาผีได้ติยืนสิมานั่งพี่นะนั่งหั่นบ่
ฮะ เดี๋ยวเด้อขัดขัดก่อน
อ่ะหามลงไปถ่ายได้เจ๊
เอา
อ้าว
ลงถ่ายแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขย่ากินเด้เจ้าลงไปก่อนนะค่อยให้
นี่มานั่งนี่ก็ได้ถ้ามาขาดทาง
เอาฟัง เอา
เดี๋ยวเบิ่งส่งสีเอาหยาอืม
เอาเด้อ
เออ
ลงเลย
ดีแล้วมา
มักมักหยังกะ ลงเอาเพื่อความ
ไป
อีหยัง
บันเทิง
โอ้
เฮ้ยบอกคือ
บ้ามันบ่มีละสีต่ำนี่ปกติเดียวสามสี่ห้าจ้ะ
เลย เขย่าหกมาแล้วตาเนี่ย
ห่วยเต็งซี่บ่เจ๊
ยังสี่เลยเด้
ติงหกเลย
ตัวตัวสามพันเลย
ถ้ามาอีนี่ก็มาหาสี่นี่ล่ะบ่
ฮะ
มาอย่างหาสี่หกสี่เอ้ยหกสองหกสามสอง
ห้าสี่สองกันไว้ก่อน
มันบ่แม่นดอก
เต็งเอี้ยวเป็นไงนี่
โอ้ย ขายโลดเอียวนี่
นี่
อืม
ที่มีเอียวมาใส่
สองก็มาอยู่
อืม
นี่ ตัวเต็งนี่ เอาไปเต็งสี่เด้อ
ตัวเต็งเต็งสี่
อืม
เต็งสองเต็งสามเต็ง
บ่นี่บ่เอา อันนี้บ่เอา เอาตัวนี้
แน่เจ้าบอกให้มันอันนี้ได้ไหม
เอาตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมานี่ก็ได้
เออก็ตัวเต็งพอตัวนี้ก็เต็งนี่นี่ตัวเต็งนี่ก็เต็งนี่นี่
นะเดินนะกักที่ต่ำได้บ่นี่
อืม อืม
เอากักที่ต่ำด้วยนี่
ได้อยู่
นี่อย่าเล่น
ถ้าสดชื่น
เอา
ตัวตัวอยู่คือเก่าบ่
อืม
เอาชม
เอาเปิดซะนะ
ตอกว่าหกหกหกยังไงนี่
เอ้ยเป่าหก
บ่มีดอกโอ้เฮงๆค่ะ
กินเกลี้ยงอะเนาะหกสี่สองหกสามสอง
โอ้ยสี่มาตัวแรกแล้วสี่สี่หก
น่ะคอยบอกว่าหก
นั่น
เอามาเต็งสี่มา
โอ้หกสิ
คอยเขย่าหกมาก็ยังวะเอานี่
กัก
เจ้าเอาไปจ่ายกันด้วย
จ่ายกันตัว กี่บาทบ่นี่
นอกนั้นกินเบิดเด้คอยก็ยังว่าคอยเขย่าหกมา
ห้าอันนี้กี่บาทนี่สามสองสามสี่ห้า
หมื่นห้าแล้วมั้งเบิด
หมื่นหนึ่ง
หาเงินยากว่าบางบ่อยู่
จ่ายเท่าไรก็จ่ายกันเองเด้อ
หมื่นหก
ก็ เออก็ซ่อมซ้ำนั่นละก็ซ่อมซ้ำไอ้
หมื่นหกก็สมมาหมื่นหก
เอาไปไปไปก่อนมันบ่
บ่ได้
โอ้ยจุดที่ตัวแรกมากกับตายท่านแล้ว
ตาย
หมื่นห้าแล้วก็หมื่นหก
อ้าว ไป
อืม
หมื่นหกติงเอียวมีเอียวตัวเลย
อ่ะ ฟัง
มาอีกเด้อสี่อะ
บาทนี้หกสี่บาทนี้
เนี่ย
คือแบบมาสูงว่ารอบนี้รอบแรกมาสูงเลย
หกสี่
ขยันแท่งหกคน
ยืน
หกสี่สามมาเบิ่งข้างนะ
เจ๊
เบิ่งคักว่าซาน
เจ๊ขึ้นมากสี่เหรอ
เออมากนะ
เนี่ยเต็งซองนี่
เอาไปเลยนะ
เอ้ย
อิหยังติงสองเขาคนมาหกสี่
เอาคอยมาขาสอง เนี่ยเนี่ย
บ่แล้วผมบ่เอาแล้วนี่หกท่านอยู่หมองอื่นยาวอยู่ดอกของข่อยมาหกหัวซักดิงดิงบัน
มาจากกิงลิง
เต็งหกเต็งห้า
เออ ออกสองสอง สองสอง
เอาลงมาเลยแม่มันมาสองเบิดหันสิเอา
เบย
ทั้งหาทั้งหก
หาว่าเอาโลก
เอาคือว่า
ตัวเท่าไหร่ตัวตัวห้าพันบ่นี่
กักหาสอง
เอาอย่าอยู่เด้อ
เอาบ่หากับสองเนาะข่อยบ่มักหก
เก่งหกไป
เออข่อยกักหาสองเด้อ
เบิ่งหกอยู่
อืม
เต็งสูง
เอาเดี๋ยวเนี่ยกักหาสองอีก เอาไหม
สี่ห้าหกนี่
เอาไหม
ยาวเลย
ใส่หก
เออ
ส้มบ่ตัวนี้
ซ้ำซ้ำสามก้อนเด้อ นี่เด้อเต็งสูงจะเต็งแต่บัด
สูงห้าพัน
โอเค
เอายังเจ๊
หนึ่งสอง
อ่าอ่านเมาแล้ว
สามแล้วเอาไปใส่หกสูงหนึ่งสองสามสามสามพันหนึ่งดอกอืมสามพัน
อยู่หกสูง
อืม
อ่ะ ชม
อ่าชมเปิดเจ๊หกก็เนาะเจ๊เนาะ
โอ้ยหกมันมาอยู่แล้วอยู่ที่บ่มีหก
เรียบร้อย
อีหยังอันนี้
เรียบร้อย
บอกว่าเขาจะเต็งสองยังวะ
ตาเมื่อกี้นี่คือว่ามั่งสิ
เจ๊นี่เด้อเจ้าเสียเด้อมันบ่มีหกเลยเจ๊หาพัน
เจ้า
อหย่างคือสูงแท้
เบรก
ต่ำก็ต่ำเด้อเนี่ย
บอกเลย
สูง
อันนี้ อันนี้ก็
สี่
หาพัน อันนี้หาพันคือกัน
ห้าพันหมื่นห้า
หมื่นหาเจ๊
รวมเบิด รวมเบิดเป็นหมื่นหาเป็นสามหมื่นทั้งคืน
หมื่นหา บ่เดียวแค่หมื่นหาก็พอ
หมื่นหาพอวะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เพราะว่าข่อยกัก เห็นนะ
กินเบิดเลย
อ่าโอเค ขออนุญาต เกียเกียและเจนะ
ตามเมื่อกี้ว่าอย่างที่
อันนี้เกียใจมาบ่
แม่นน่าเสียใจ
โอ้ย
เอาฟังนะเจ
มา มาแล้วทีนี้มาแล้วมาแล้ว
ดูบ่ดูเบิ่งน่าสิดิมือเล่นจนถูกได้เด่นนะ
อีหยัง เดี๋ยว
ห้าสาม
คอยดินคอยได้แสดงว่ามีแต่สาม
งูนี่มาเอียว
หาสามสองบ่เจ๊
อืม
มักหาสามสองเนาะ
แบ่งห้าร้อยเจคือหลายแต่วะ
โอ้ยบ่ได้จะได้เล่นแบบประหยัดบัดบางนี้เมื่อวานมันบ่มีเงิน
ลูกสองลำสามแล้วหนีบมาเนี่ย
นี่เดี๋ยวแนวหนีบเยอะแยะพูดข้างหลัง
โอ้ยบ่เห็น มองบ่เห็น
สามเอี่ยว
ตาลายแล้ว
ลำสองเอาเห็นหาสามสองเนาะ
เย้ย
หกสาม
นี่
ก็ต้องมาอยู่สามเอี่ยว
เต็งเต็งอันนี้สามเอี้ยวบ่นี่อิหยังนี่
อืม บ่เดี๋ยวอีหยังอัน
ลำสองตำสองตำสอง
เต็งสองกับเต็งต่ำนี่อยู่หกเต็งหกนี่เอาวะเนี่ยเฮ้
อันนี้ตามส่ง เอาลงมาเดี๋ยวก็ได้
เอาเจียววะเนี่ย
เอาทำไม
เอาเจียวรวด
บ่ติ
อืม
เอาก็มาเต็งต่ำนี่แหละ
ย่านบ่
ติดตามเลยแล้วบ่
ตัวตัวดีเลย
แล้วตัวก็มาอยู่เอี่ยวต่ำ
โอเคอ่ะเปิดมานี่
เจียเปิดถ้าหาสามสองมาเฮาเขาบ่ได้เนาะ
อืม
อืมคันหกหกหกเดี๋ยวเฮ็ดจังได๋ซะ
นานนาน
น่ะเรียบร้อยเจอหนักๆเจ้หนึ่ง
ดีแล้ว ดีแล้ว
สองสาม
ผมบ่เอา
เล่น
สามพัน
อันนี้หกพัน
เล่นไพ่ขี้โกงบ่จักเนาะ
บอกคุณ
อ๋อ
เย้ยฝีมือเจ้าสิเบ้าจังไดข่อยงัดหกมาเจ้าบ่เชื่อข่อยติ
บ่โกงหยังสิคนที่ไปใส่ตัวหก
ก็ยังว่าหกอันนี้หกพันหกพันอันนี้
ไปเบิดเลย
ห้าพันเป็นหมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ดอันนี้ห้าพันเป็นหมื่นหก
เงินหก
หมื่นหกคูณสามเป็นเท่าไหร่เจ๊
บ่ฮู้
สิบแปดบ่
อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไอ้บวกเลขคณิตให้เด้อคูณดูผู้ใดเก่งคณิตน่ะเป็นเท่าไหร่สี่หมื่นแปดบ่เจ๊ถูกต้องบ่หก
บ่ สิบเอ็ด
บ่แม่นแล้ว
หกสามสิบแปดคือสิบ่แม่น
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดสี่
หันหมื่นหก
มันจะได้กระทุนพร้อมก็จะได้ได้
หมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กระทุนพร้อมเท่าไหร่อะ สี่หมื่นหกสี่ยี่สิบสี่หกหมื่นกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหก
สี่สี่หมื่นแปดบวกอีกบวกอีกหมื่นสองเป็นหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นพอดี
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสี่หมื่นแปดอะ
สามดอก หกหมื่นเอามาอีกสองหมื่นสอง
อิหยังสองหมื่น
หมื่นสองสิมาสองหมื่นจังไหน
อิหยังหมื่นสอง
เอาทุนมันดิสามดอก คูณสี่เข้าไปติล่ะ
สองสามสี่
หกสี่ยี่สิบสี่
หก
สิบเอ็ดสิบสอง
มันหกหมื่นหกหมื่นสี่บ่
สิ
เอาไป
หกหมื่นสี่บ่
บ่แม่นมื้อไอ้มันหมื่นหก
ครบเลยนะ
หมื่นหกหกสี่ยี่สิบสี่เออหกหมื่นสี่หกสี่ยี่สิบสี่
แล้วก็หกสูงอีกเดี
บ่แม่นหกสูงหกหกสูงของเพิ่นทางเพิ่น
อ๋อ
หกสูงจังไว้
ของคนงานเขาเจ้า
สามพัน
สามพัน
หนึ่งสองสาม
หกหมื่นสี่
ดีแล้วผมว่าเอา
อันนี้สามพัน
ดีแล้วปล่อยให้เจ๊
อันนี้
ว่า
ยามข่อยยามข่อยเขย่ามาได้เพิ่นว่าข่อยกดรีโมต
คาดคาด
ไอ้หยังวะ
คาดว่าที่โดนนะเลยบ่เอา
เอาไปได้ไหมหกสูง ไปสิเบิ่งบาดนี้มึงหนึ่งอยู่ได้เบิ่งซื่อ
อ่ะฟัง
อหย่างวะตามกับตามสูงกับสูงมานี่
นี่นะตั้มแท้ตอนนี้เจ๊จะเอาหกสี่วะตอนนี้
ฮะ
หกสี่วะ
บ่เอาดีแหละ
นะขอเอาเองหกสี่นี่
จะเอาสิ
สี่หกหก
อืมเอามันเบิดเลยคือเบิดเลย
ขอเอาสี่หกหกเนี่ยเนาะ
หาสี่หาหกไหม
เจ้เพิ่นไปแลกแบงค์ห้าร้อยมาเสียวบ่ดอกเบี้ย
ธนาคารนี่จ้ะ
ของข่อยแบงค์ห้าร้อยเต็มหน้าตักแล้วเนี่ยมันบ่แลกนำข่อยบ่
ข้อยบ่แทงได้ข้อยบ่เล่นได้เสียเงิน
อืม
เล่นที่ละห้าร้อยเงินฉันมันจะหมด
นี่พัน เอานี่สิละเขาอยู่หกที่หกสูงนี่ละ
อืมเบิ่งสิเมาเว้ย
มาไปใส่เจ้
เมาอะไรจับโลด
เอามาหกค่ะ
อันแล้วเจ้าเมาเลยคันจะเอานะ
เอามาเต็กสองเด้อ
มันสิลืม
ตัวเต็งนี่ซุ่มนี่ลงมานี่มาเต็กสองไปขายนี่ไป
นี่วะ
เออ
ติงสอง
ที่เหลือก็เอามาใส่สามตำกับสองตำ
ตัวตัวนี่ใส่สองตำสามตำส่วนนี่เนาะ
อืม อืม
อ่ะชม
นะ
เอาเบิ่งสิเสียอีกบ่
ห้าห้าสาม
มา หก
หกหาเอียว
หกเดียวให้
กินไปแล้ว
เสียกี่ค่านี่
กินเดี๋ยวตัวใดไอ้นี่เจ๊เจ้าเจ้าจ่ายเขาเจ้าเด้อเดี๋ยว
บาสิใส่อยู่หาเดียว
เมื่อกี้นี่ก็บ่ถือว่ะ
กินกินห้า
เยี่ยม
หกหาเอียว
นี่หาซีกินด้วยเลย
เดี๋ยวตัวนี้หาซี่กินติงซี่กิน
กิน โอ้เต็งซีตัวน้ำไหนคือบ่เห็นนี่
อันนี้หกซี่กิน อ่ะสี่หาหกได้เจ
เต็งหกจักบาท
สี่หาหก
สองพันบ่
สองพันได้สี่พัน
สองพัน
สี่
อ่ะหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองพันได้หกพัน
ทางนี้ทางนี้
เอาหกสูง
หกสูงทางนี้
อันนี้เอาแต่ไหม
ไม่เจ้าบ่
อันนี้ติงหก
เต็งหกทางนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
ห้าพัน ได้หมื่นหนึ่ง
สี่อันนี้เต็งหก
เป็น เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่
สี่พัน
เต็งสูงสี่พันได้แปด
สี่พันได้แปดนี่เอาไหมเอาไหม
มา
ได้แปดพัน
เออ อะกริบ
มาแดกในแบ่งห้าร้อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เบิดเราบ่วันนี้แบ่งห้าร้อยเจ้าเอาฟัง
แดกมาหมื่นหนึ่ง
อ๋อแบ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอ้บ่ถือจักเทื่อได้เพราะแต่แทงมันไปจะได้บุ
นี่มักสามมักสาม
สิไปใส่ละดอก
เต็งสามกระเตกระเต็งหก
บ่มีหาเนาะเดี๋ยวเขย่ามันนี่เนาะ
ยังไม่ได้ออกอยู่ค่ะ
ตัวหกสามเลย หกสามเลยนี่
ว่ามันหาหาออกเมื่อกี้นี่
หกสาม
หาเอียว
อ๋อหกสาม
ห้าหก
อืมเอากระมักสี่เว้ยเต็งสามเต็งหก
ใส่สิบเอ็ดใบเบิ่ง
สิบเอ็ดเนาะ
เต็งสูงตัวมักทั้งสูงไหมหกสามสามกับสูงตัวฮะ
อ้าว
ยังอ่ะ
เต็งสี่
เต็งสาม
อืม
อืม
นี่ยัง
นิ่งไป
ไผสิเมาก็เมาเอา
หนึ่งอันนี้พันห้านะสองตัวเมาเอาไปใส่เต็งสี่อันนี้ก็ไปใส่เต็งสี่อันนี้ก็ไปใส่เต็งสี่
เสียลืมเนี่ยคันเมาก็เมา
โอเค
นี่เรื่องมันอยู่ต่ำ
เออ
ตัวเต็งนี่ราคานี่มาเต็งเอาไปเต็งสี่
อืม
บัดนี้นี่ราคานี่ลงมานี่หอดพี่
โซนนี้หาสามก็เอาบ่
หาสามบ่เอา
สี่เอียวเอาบ่
อืม
เอาแต่โซนนี่
อืม
หกสามก็เอาบ่
หกสามก็เอาเบิดแหละ
โอเค
เอาไปใส่หกสี่สาม
สิบเอ็ดนี่บ่เอา
เบ้าเดี๋ยวเนาะของข่อย
ฮะ
ไว้ไปใส่หกสี่เอี่ยว
หกสี่เอา
อืมเดี๋ยวหกสี่เอี่ยวไว้หกสูง
อ่ะชม
พอยัง ชมดิชมเด้อสาม
มันต้องถือกันจักบาทบ่ถือไปถือตอนไหนนั่น
บ่ถือก
ไม่ถึง
กินเบิด
กินเบิด
เต็งสี่
ไหนจะเต็งซี่แล้วนี่
อันนี้เต็งสี่ นี่ได้สี่สองเอาบ่มี
มีมีแต่เต็งซี่
แต่จะเต็งสี่
ถ่วงมั่วอะไรเจ้า
ทีเจ๊กี่บาท
ฮะ
กี่เท่าไหร่
สี่คนก็ห้าพัน
ห้าพันโอ้เสียทีเต็งทีเจ๊สองดอก เสียหมื่นหาตัวนี้
เออเต็งสี่ตัวนี้
ตัวตัวเต็งเต็งซี่บ่เจ๊
อืม
นั่นบ่อันนี้กินมาเด้ออันนี้กินมาเนาะ
แจกไปห้าร้อยมาให้ข่อย
เดี๋ยวจะ
ไปสิแพง
ตัวนี้เต็งเต็งเต็งซี่บ่นี่
เต็งสี่เบิดอ่ะ
นี่นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยว
สี่สองดอกสามบาท
เดี๋ยวจ่ายก่อนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าจ่ายหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป อันนี้
ห้าพัน
หนึ่งสองสามห้าพัน
อืม
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
ตัวเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันคือกัน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปโอ้เจ้า
เอาให้หมดเลย
เจ้ามือเจ้า
เสียเสียเต็งเต็งทีเจอีก
ฉันต้องเอาให้หมดเลย
เสียเต็งทีเจอีกห้าพัน
ห้าพันเอาหมื่นห้า
เอาเจมา
จับเท่าไรก็บ่อยู่ลูกเอ้ย
อ่า มามาสองดอก
เงินนี่ก็คือเหรียญนี่
โอ้โห
มาดอกเดียวก็บ่ไหวติ
ออกงามว่ะ
ต้องมาสอง
อ้าวไปเต็งสี่ครบแล้ว
โอเค
อ่ะฟังนะบัดเด้อ
หามัน
โอ้ยเนี่ยอันนี้ข้อยก็
ตาย
ถ้าข้อยเลยเบิ่งเดี๋ยวจะสิไปทางใด
ไปทางไหน
ถ้าจะสิขายข้อยไปได้
เมาเมาเมาตัวนี้เขาเมาแท้
โอ้แต่แบกแต่แรกแบงค์ห้าร้อยเพิ่นหมานไว้เจ
เขาเมาแท้
เออใช้แบงค์ห้าร้อยนี่แหละข้อยบ่มีเงินเนาะ
เพิ่นหมานเลย
ดินได้ก็เบิดได้ถูกล่ะถูกนำไฮโลถูกนำถูกนำพระเอกตุ่มข้อย
อืมเจ้าของลงมาถือเอง
เต็งซะห้าพันเมื่อก่อนนี่เต็งสองหมื่น
อันนี้คงสิมีสี่อยู่หรอวะห้าพัน
เผื่อมันหลุดมา
อะหาซองนี่พันเดียวอะใช้นำแน่โอ้
หกสี่สามพันสี่สูงสี่พันอ้าวนี่ละอยู่ตรงนี้ละ
จื้อ นิ่งยังเจ๊เอาวะ
อยู่กับหกกับสี่
เอาเลยเนาะ
เอาตัวใด
เอาทั้งหมดนี่แหละจุดดิ
บอกแล้วว่าออกตามเอียว
เอามากากห้าสี่แล้วก็ห้าสี่สองเหลือห้าสี่สอง
เอาแต่รอบเทิงเห็นปะ
เออ
รอบเทิงเนี่ย
เนี่ย
เหลือห้าเหลือห้าสี่สองก็เอามาใส่สี่ตำ
อันนี้ก็เอาเนาะ
บ่เหลือหรอกอืม
นี่เนาะ ต้นหาซี่สอง
อืมเหลือเหลือ
อันนี้กัก อันนี้กักยังไงกักหาซี่
กากห้าสี่เหลือห้าสี่สองมาใส่สี่ตำ
ไป โอ้ยอยากเอามากักหกสามนี่
เอาไปทำไม
บ่เดียวเจ้าเมาล่ะ
เอา
เมาก็
ไอ้ยัง
เอาคืนนี่แหละ
บ่เดียว
ชมเลย
ให้ข่อยเอาก้อนได้บ่เจ้าจังเอาไปใส่
บ่แล้วข้อยเอาก่อนแต่ใส่ข้อยเอาสามเทื่อกูบ่เอาแล้วข้อยเสียเปรียบมาหลายเทื่อ
เอาสนะเปิด บ่ข่อยสิเอาก้อนนะ เจ้าเจ้าจังเหมา
เปิดนะ
เปิดเลยหกกับสามมาแล้ว
มันสิเหลือติน่ะ
สองสามเอียวน่ะมาแล้วมันต้องออก
น่า กินเบิร์ด
หนึ่งสองสาม
โอ้ยตัวถึงแค่ตัวเดียว
กินเบิร์ด ถือตัวเดียวข่อยกักหกสามข่อยก็ได้กินเงินอีก
เออเงินข่อยเหลือพันหนึ่งอยู่ในโรงเลย
มันเป็นแผนหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไป
ผู้ให้ค่ะวะ
ถึงที่เปิดเดียว
เดี๋ยวจะเปิดเดียว
บ่บ่ถือได้เจเด้อกินเด้อขออนุญาตขออนุญาตเจียจ้ะ
ให้เรากินตัวนี้
กินน่ะ
พี่เอกเราให้เรากินแม่เจ๊
ฮะ
เราเราเห็นอย่างมากเนี่ย
มีแต่ตำ
จังว่านี่แหละ
เพราะว่านะมันต้องมาตามเอียวเมื่อกี้นะ
เออ มีแต่ตำพากันไปลงสูงเองเนาะ
ข้อยว่า ข้อยว่าเราเฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่ง
เออ
ข้อยยังทุกข์นำกับคุมื้อนี้